อีซูซุ เครื่องดื่มแซสซี่ ถ้าหากคุณผู้ชมเคยเห็นแหวนร่าเริงสนุกสนานเฮฮาแต่ไม่ใช่ว่าแหวนจะมีชีวิตที่ราบเรียบดังโรยด้วยดอกกุหลาบนะคะ เพราะครั้งหนึ่งแหวนเคยผ่านวิกฤตใหญ่ของชีวิตที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนั่นก็คือโรคมะเร็งเต้านมนั่นเองค่ะ และที่สำคัญในตอนนั้นแหวนอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นทำให้แหวนตระหนักถึงความสำคัญของภัยโรคมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นโรคมะเร็งที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไทยเป็นอันดับหนึ่งในขณะนี้และตอบรับการเป็นทูตกิตติมศักดิ์ให้กับศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นจากพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อให้เป็นที่พึ่งของผู้หญิงทั่วไปโดยเฉพาะผู้หญิงที่ด้อยโอกาสในการตรวจหาและเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งเต้านมที่มีประสิทธิภาพและครบวงจรค่ะ และเนื่องในโอกาสครบรอบ 29 ปีของแหวนและครบรอบ 1 ปีของบริษัท Cloud9 Creation แหวนเลยขอใช้โอกาสนี้ในการร่วมกันทำสิ่งดีๆคืนให้กับสังคมด้วยการเปลี่ยนจากการรับของขวัญจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเป็นการขอรับเงินบริจาคให้กับโครงการเพื่อนำเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมที่ยากไร้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาให้พวกเขาได้กลับมาเหมือนมีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และด้วยเหตุนี้เองแหวนเลยรวบรวมสถิติตัวเลขที่ดูแล้วน่ากลัวของมะเร็งเต้านมมาเตือนภัยคุณผู้ชมกันค่ะโดยสถิติแรกเป็นขององค์การอนามัยโลกพบว่าปัจจุบัน 1 ใน 8 ของผู้หญิงจะมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมและสถิติในประเทศไทยของสถาบันมะเร็งพบว่าจำนวนผู้ป่วยในปี 2555 นั้นมีจำนวนสูงถึง 23,000 รายและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นปีละกว่า 1,600 รายและที่แย่กว่านั้นก็คือสถิติของการเสียชีวิตซึ่งท่านอธิบดีกรมอนามัยชี้ว่าทุก 2 ชั่วโมงจะมีผู้หญิงไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านม 1 คนหรือเฉลี่ยแล้ววันละถึง 12 คนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้คุณหมอกฤษ จตมระ หัวหน้าศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านม ก็ได้ฝากขอบคุณทุกๆท่าน และฝากข้อคิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
Very happy birthday and many happy return นะของคุณแหวน ผมเนี่ยขอบคุณคุณแหวนมากคุณแหวนน้ำใจคุณแหวนคุณแม่เนี่ย ช่วยเหลือผมกับโครงการของศูนย์เศรษฐกิจมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมาหลายปีมากเกือบจะ10 ปีแล้ว แม้กระทั่งวันเกิดก็อยากจะหาบริจาคเข้ามาช่วยโครงการเรา ขอบคุณมากที่ยังคิดถึงเราอยู่โรคมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นโรคที่ผู้หญิงทุกคนก็กลัวหมด มันไม่สามารถจะไปป้องกันได้ แต่ว่า ถ้าเราพบระยะแรกเนี่ย เรารักษาให้ถูกวิธีเนี่ยเราสามารถรักษาเพื่อให้หายได้ อย่ากลัวหรือว่า อายถ้าไปสะดุดมีเจ็บเป็นก้อนหรือสะดุดเข้าเวลาอาบน้ำเนี่ยนะครับ รีบไปหาหมอให้หมอเขาแนะนำให้
สุขภาพเป็นสิ่งที่จะมีเงินเยอะแค่ไหนก็ซื้อสุขภาพดีไม่ได้ แต่เราสามารถเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อการตรวจร่างกาย คนเราชอบแบบเอาเงินเนี่ยไปรักษาที่ปลายทาง แล้วที่เราทำงานหาเงินมาทั้งหมดอ้าวตกลงว่าเราต้องจ่ายค่าหมอค่ายาไปทั้งหมด แล้วก็ใช้ชีวิตบนเตียงอย่างไม่สนุกสนานอย่างนั้นเหรอ เราจะเลือกเอาแบบไหน มีสตังค์เยอะแยะมากมาย อุ้ยตายขอไปซื้อกระเป๋าก่อน ขอซื้อเครื่องสำอางก่อน คือซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าก่อน แต่ทำไมเราไม่ทำเงินเนี่ยเพียงไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ เมื่อเทียบกับของมูลค่าเหล่านั้นเนี่ยมาดูแลและรักษาตัวเองอย่างซึ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายเรามากๆ
และวันนี้สาวมน สาวสวยสุขภาพแข็งแรงแห่งวง Room 39 ที่ไม่ว่าวงนี้จะต้องลุยงานหนักขนาดไหน แต่ก็ยังรักษาสุขภาพตัวเองได้ดีมากๆ จะมาฝากข้อคิดถึงคุณผู้หญิง เรื่องมะเร็งเต้านมด้วยค่ะ
มนก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในวงนะคะ ก็มีเคล็ดลับและการถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพของผู้หญิงนะคะ ก็โดยรวมอะค่ะจริงๆก็สำหรับมนแล้วเนี่ยการนอนนะคะก็เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่นอนให้เพียงพอแค่หายไป 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าร้องเพลงลำบากอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็มีโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งแบบว่าเป็นกันเยอะมากๆนะคะ ยังไงก็อยากให้หมั่นไปตรวจบ่อยๆ แล้วกันนะคะ ยังไงก็อย่างน้อย ไม่ต้องไปอายค่ะเข้าโรงพยาบาลนะคะตรวจสักปีละครั้งนะก็ให้เรารู้ทันนะคะว่า อยู่ในระยะไหนแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้บอกว่าเริ่มต้นในการรักษาถูกนะคะยังไงก็ฝากตรงนี้นะคะ ให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็อย่าลืมนอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ่อยๆ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นโรคมะเร็งค่ะ
ด้วยแรงพลังความตั้งใจในการทำสิ่งดีๆของทุกคน รวมทั้งฝ่ายการตลาดของบริษัทอสมท ที่ได้มาร่วมสมทบทุนบริจาคในครั้งนี้ทำให้เรารวบรวมยอดบริจาคได้สูงถึง 110,000 บาท ในโอกาสนี้แหวนต้องขอขอบพระคุณผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ที่มาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ คืนให้กับสังคม ในวันพิเศษของแหวนในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ยังไงแหวนและบริษัท Cloud9 Creation ก็ขอสัญญาว่าจะตั้งใจผลิตรายการดีๆ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยแบบนี้อย่างสุดความสามารถไม่ให้ทุกคนผิดหวังค่ะ และวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกับรายการว้าวแหวนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้า แหวนจะพาคุณผู้ชมไปว้าวกับ makeup artist ชื่อดังจากแดนกิมจิ ที่จะมาเผยเคล็ดลับการ makeover ให้ดูสวยใสแบบสาวเกาหลี พร้อมกับพูดคุยกับสาวก้อยรัชวิน ถึงโรคประหลาดที่ทำให้เธอต้องผ่าตัดถึง 4 ครั้งในรอบ 4 เดือน ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ได้ข่าวว่าคุณน้องตอนนี้มีปัญหาสุขภาพ เป็นโรคประหลาด เป็นอะไรอะคุณน้องแฟนๆเป็นห่วงมากเลย
แปลกมากคือ มันเป็นโรคที่แบบอินดี้มาก